ท้องฟ้าเหนือแนวตะเข็บชายแดนไทย กัมพูชาด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ในวินาทีนี้กำลังถูกฉีกกระชากด้วยเสียงกัมปนาทที่ดังสนั่นหวั่นไหวจนพื้นดินสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ความเงียบสงบ ยามรุ่งสางถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ด้วยลำแสงสีส้มแดงนับร้อยสายที่พุ่งทะยานขึ้นจากฝั่งตรงข้าม มันคือจรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร จากระบบปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง พี เอ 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 สิบหก หรือ พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บร้ายแรงที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ส่งมอบให้แก่รัฐบาลพนมเปญเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการข่มขู่เพื่อนบ้าน จรวดเหล่านั้นแหวกว่ายผ่านอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง ทิ้งร่องรอยควันสีขาวเป็นทางยาวพาดผ่านท้องฟ้า มุ่งหน้าสู่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีอย่างไร้ความปราณี สัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังก้องไปทั่วฐานปฏิบัติการ ส่วนหน้าของกองทัพบกไทย ทหารราบที่ประจำการอยู่ในบังเกอร์ และสนามเพลาต่างกระชับอาวุธประจำกายแน่น แววตาของพวกเขาไม่ได้ฉายแววหวาดกลัว แต่กลับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความโกรธแค้น เมื่อเห็นอธิปไตยของชาติถูกย่ำยีอย่างโจ่งแจ้ง ระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีโค้ง เอ เอ็น ที พี คิว ห้าสิบสาม ของไทยทำงานอย่างบ้าคลั่ง หน้าจอแสดงผลระบุจุดที่ตั้งยิงของข้าศึกได้อย่างแม่นยำ ภายในเสี้ยววินาที ข้อมูลพิกัดดิจิทัลถูกส่งตรงไปยังหน่วยปืนใหญ่ที่เตรียมพร้อมรบอยู่แล้ว คำสั่งยิงสวนกลับถูกถ่ายทอดลงมาด้วยความเด็ดขาด ยิงเพื่อทำลายล้าง สิ้นเสียงคำสั่ง ปืนใหญ่อัตราจร เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เอ หก พาลาดิน สายพันธุอเมริกันที่ซ่อนพรางอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ก็แผ่เสียงคำราม ลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรสั่นไหวรุนแรงเมื่อกระสุนถูกส่งออกไป กระสุนนำวิถี Excalibur พุ่งแหวกอากาศสวนทางกับจรวดของข้าศึก มุ่งหน้ากลับไปยังแหล่งกำเนิดภัยคุกคามด้วยความแม่นยำระดับจับวาง เสียงระเบิดตูมตามดังกึกก้องเมื่อหัวรบตกกระทบเป้าหมาย ทำลายฐานยิงจรวดของฝ่ายตรงข้ามจนกลายเป็นเศษเหล็กและเปลวเพลิง นี่ไม่ใช่การยิงเตือน แต่มันคือสงครามเต็มรูปแบบที่ระเบิดขึ้นจากการค้นพบ ความลับแห่งโตเลสา หน่วยรบพิเศษของไทยที่แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย ได้ขาดการติดต่อไปหลังจากส่งรหัสแจ้งเตือนภัยระดับสูงสุด ข้อมูลสุดท้ายที่พวกเขาส่งมาเผยให้เห็นโครงสร้างใต้น้ำขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้โคลนตมของทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ มันไม่ใช่แค่ฐานทัพ แต่มันคือศูนย์วิจัยลับที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจจีน เพื่อทดลองอาวุธชีวภาพและพันธุกรรมที่จะสั่นคลอนความมั่นคงของทั้งภูมิภาค และเพื่อปกปิดความลับนี้ไม่ให้รั่วไหล เพื่อนบ้านผู้อยู่ใต้อานัตจึงตัดสินใจเปิดฉากโจมตีไทยก่อนตามคำสั่งของปักกิ่ง บนภาคพื้นดิน กองพันรถถังของไทยกำลังเคลื่อนพลเข้าสู่พื้นที่สังหาร คิวโซนที่กำหนดไว้ เสียงเครื่องยนต์กังหันแก๊ส เอ จี ที หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ ของรถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง Abrams ดังกระหึ่มกึกก้อง แสดงถึงพละกำลังมหาศาล ที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า รถถังหนักกว่า หกสิบ ตันเหล่านี้เคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ครุขระได้อย่างคล่องแคล่ว ป้อมปืนหมุนหาเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ด้วยระบบเซ็นเซอร์อันทันสมัย ที่แนวชายป่าอีกฝั่งหนึ่ง รถถังหลัก Type เก้าสิบเก้า เอ ของจีนที่ฝ่ายตรงข้ามนำมาใช้เป็นหัวหอกในการบุกกำลังด่านหน้าเข้ามา กรอบปฏิกิริยา อี อาร์ เอ ที่ติดอยู่รอบตัวรถสะท้อนแสงแดดยามเช้าดูน่าเกรงขาม การเผชิญหน้าของสุดยอดรถถังจากสองค่ายมหาอำนาจกำลังเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย พลยิงของ เอ็ม หนึ่ง Abrams มองเห็นรถถังข้าศึกผ่านกล้องเล็งความร้อน เลเซอร์วัดระยะทำงาน ล็อกเป้าหมายที่ส่วนล่างของตัวรถซึ่งเป็นจุดอ่อน ยิง กระสุนเจาะกรอบพลังงานจรน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส หุ้มด้วยยูเรเนียมด้อยสมรรถนะพุ่งออกจากปากลำกล้องด้วยความเร็วสูงยิ่งยวด เจาะทะลุเกราะหน้าของ Type เก้าสิบเก้า เอ ราวกับมีดร้อนตัดเนย แรงอัดและสะเก็ดระเบิดภายในทำให้ป้อมปืนของรถถังข้าศึกกระเด็นหลุดออกมาพร้อมกับเปลวไฟที่ลุกท่วม เป็นภาพที่ยืนยันว่าเหล็กกล้าจากตะวันตกยังคงมีความเหนือชั้นในสนามรบจริง แต่ข้าศึกไม่ได้มีเพียงรถถังหนัก รถถังเบา Type สิบห้า เซด ที คิว สิบห้า ที่มีความคล่องตัวสูงกำลังพยายามโอบล้อมเข้ามาทางปีกซ้าย ผ่านพื้นที่ดินอ่อนนุ่มที่รถถังหนักเข้าไม่ถึง แต่พวกเขาก้าวพลาด กองทหารราบยานเกราะของไทยที่มาพร้อมกับรถหุ้มเกราะสไตรเกอร์ได้ดักรออยู่แล้ว จรวดต่อสู้ รถถังจาวลินถูกประทับบ่าและยิงออกไป
We've lost the connection. Reroute through auxiliary relay immediately.
หัวรบพุ่ง ขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะดิ่งลง
I want a sit rep now.
เจาะเข้าที่ส่วนบนของป้อมปืน Type สิบห้า ทำลายรถถังเบาเหล่านั้นทีละคัน การรบภาคพื้นดินเป็นไปอย่างดุเดือด เลือดและน้ำมันเครื่องไหลนองผืนดิน ในขณะที่พื้นดินกำลังลุกเป็นไฟ ท้องฟ้าเบื้องบนก็กลายเป็นสมรภูมิแห่งความตาย ฝูงบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ที่นำโดย เอฟ สิบหก และกริเพนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อสกัดกั้นการรุกราน แต่ฝ่ายตรงข้ามได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี ฝูงบิน เจ สิบสี่ และ เจ สิบหก ของจีนที่บินคุ้มกัน กองกำลังภาคพื้นดิน กำลังเข้าครอบครองน่านฟ้า เรดาร์ เอ เอส เอ ของพวกเขามีประสิทธิภาพสูงในการกวาดจับเป้าหมาย จรวดอากาศสู่อากาศ พี เอล สิบห้า พิสัยไกลถูกยิงออกมาหวังจะเด็ดปีกเครื่องบินไทยตั้งแต่ระยะไกลเกินสายตา สถานการณ์ดูเหมือนไทยจะตกเป็นรอง แต่ทันใดนั้นเกมการรบก็เปลี่ยนไปเมื่อ พี่ใหญ่ก้าวเข้ามาในสนามรบ สหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรหลักนอกนาโต้ไม่ยอมปล่อยให้ไทยสู้เพียงลำพัง เครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ปรากฏตัวขึ้นเหนือสมรภูมิราวกับภูตผี พวกมันไม่ได้ปรากฏบนจอเรดาร์ของข้าศึก แต่ระบบเซ็นเซอร์ของพวกมันมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของเครื่องบินจีน เอฟ ยี่สิบสอง บินโฉบเข้าหาฝูงบิน เจ สิบหก ด้วยความเร็วซูเปอร์ครูซ ปล่อยจรวด เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมราม ออกไปโดยที่นักบินฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันรู้ตัวว่าถูกล็อกเป้า เครื่องบินรบจีนระเบิดกลางอากาศกลายเป็นลูกไฟร่วงหล่นลงสู่พื้นดินเหมือนใบไม้ร่วง การมาถึงของเครื่องบินยุคที่ ห้า จากสหรัฐทำให้ดุลอำนาจทางอากาศพลิกกลับมาทางฝั่งไทยทันที แต่จีนก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ บนความสูงที่สูงขึ้นไปอีก เครื่องบินรบล่องหน เจ ยี่สิบ Mighty Dragon ของจีนกำลังพยายามแฝงตัวเข้ามาเพื่อท้าทาย เอฟ ยี่สิบสอง นี่คือการดวลกันครั้งแรกของเครื่องบินรบล่องหน Stealth versus Stealth ในประวัติศาสตร์โลกเหนือน่านฟ้าอุบลราชธานี ลึกลงไปทางทิศใต้ ในน่านน้ำอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ คลื่นแห่งความขัดแย้งกำลังก่อตัวสูงขึ้น กองเรือรบของจีนนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินลีอูนิงและชานดองกำลังเคลื่อนตัวลงมาทางใต้ เพื่อปิดล้อมอ่าวไทย และกดดันไทยทางทะเล เรือพิฆาตชั้นไทย ศูนย์ห้าห้า เรนไฮที่มีขีปนาวุธครบเครื่องทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์เรือแม่ แต่ทะเลแห่งนี้ไม่ได้ว่างเปล่า กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่ เจ็ด ของสหรัฐนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเจอรัลอาร์ ฟอร์ดและนิมิตส์ได้วางกำลังรอรับมืออยู่แล้ว เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อี สอง ดี Advanced Hawkeye บินวนเวียนอยู่เหนือขอบฟ้า คอยสแกนหาภัยคุกคาม ใต้ผิวน้ำที่ดูเงียบสงบนั้นเต็มไปด้วยอันตราย เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนีย และ ซีวอฟของสหรัฐกำลังดำดิ่งลึก ปิดโหมดเสียงรบกวนจนเงียบกริบ เพื่อดักซุ่มรอเรือดำน้ำชั้น Type ศูนย์เก้าสาม ชางและ Type ศูนย์เก้าสี่ จีนของจีน ที่อาจแฝงตัวเข้ามาระบบโซนาเชิงลับ Passive Sonar จับเสียงใบจากเรือดำน้ำข้าศึกได้ ท่อตอร์ปิโดถูกเปิดออก เตรียมพร้อมที่จะส่งตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด แอดแคปออกไปสังหารศัตรูทันที ที่มีคำสั่ง ความตึงเครียดในทะเลพุ่งสูงจนปรอทแทบแตก นิ้วของผู้การเรือทุกลำแตะอยู่ที่ปุ่มยิงอาวุธ กลับมาที่สถานการณ์บนบก ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้โตนเลสาบเริ่มปรากฏชัดขึ้น เมื่อโดรนสอดแนม Global Hawk ของสหรัฐ ส่งภาพถ่ายความละเอียดสูงลงมา มันไม่ใช่แค่โครงสร้างทางทหาร แต่มีปล่องระบายอากาศและระบบท่อลำเลียงที่ซับซ้อน บ่งบอกถึงกิจกรรมทางชีวเคมี ข้อมูลข่าวกรองระบุว่า นี่คือฐานผลิตอาวุธเชื้อโรคดัดแปลงพันธุกรรม Bioweapon ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายความมั่นคงทางอาหารของภูมิภาค โดยเฉพาะการค้นพบนี้เปลี่ยนสถานะของสงครามจากการปะทะชายแดนธรรมดา ให้กลายเป็นสงครามเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ กองบัญชาการร่วมไทยสหรัฐตัดสินใจยกระดับการโจมตี ระบบปืนใหญ่จรวดความคล่องตัวสูง เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ฮิมาส ของกองทัพบกไทยถูกสั่งให้เคลื่อนที่เข้าสู่ตำแหน่งยิงยุทธวิธี จรวดนำวิถี จี เอ็ม แอล เอส ที่มีความแม่นยำสูงถูกบรรจุและยิงออกไปเป็นชุด เป้าหมายคือเส้นทางลำเลียงและคลังเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงฐานลับแห่งนั้น เสียงหวีดหวิวของจรวดฮิมาสแหวกอากาศเป็นเสียงที่ทหารไทยคุ้นเคยและอุ่นใจ ในขณะเดียวกัน เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ บี ห้าสิบสอง Stratofortress กำลังบินขึ้นจากฐานทัพบนเกาะกวง มุ่งหน้าสู่เป้าหมาย พร้อมด้วยภารกิจ ส่งสารไปยังปักกิ่งว่า ขีดจำกัดความอดทนได้สิ้นสุดลงแล้ว ทางฝั่งข้าศึกเริ่มตระหนักว่ากำลังเพลียงพล้ำ จึงงัดไม้ตายออกมาใช้สัญญาณเตือน
Bearing zero four five, maneuvering, adjust course to two nine zero.
ภัยขีปนาวุธ ดังระงมทั่วศูนย์บัญชาการ
All right, bearing two nine zero, steadying the course.
หน่วยขีปนาวุธของ จีนพลาฟได้ยิงขีปนาวุธพิสัยกลาง ดี เอฟ ยี่สิบหก ที่ได้รับฉายาว่ากวามเอ็กซ์เพรสหรือนักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ออกจากฐานยิงลึกเข้าไปในแผ่นดินจีน มุ่งหน้าสู่กองเรือสหรัฐระในทะเลจีนใต้ และยังมีรายงานการเตรียมการยิง
Captain, new contact bearing zero nine zero.
ขีปนาวุธความเร็ว เหนือเสียง
The signature is highly erratic and moves fast.
Hypersonic ดี เอฟ สิบเจ็ดซึ่งยากต่อการสกัดกั้น นี่คือการเดิมพันด้วยความเสี่ยงระดับสงครามนิวเคลียร์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Aegis บนเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กของสหรัฐและระบบ ที เอช เอ เอ ดี ที่ติดตั้งอยู่ในภูมิภาค ถูกสั่งการให้เตรียมพร้อมสกัดกั้นขั้นสูงสุด จรวดสกัดกั้น เอส เอ็ม สาม และ เอส เอ็ม หก ถูกเตรียมพร้อมในท่อยิงแนวดิ่ง วี แอล เอส ท้องฟ้ากำลังจะกลายเป็นทุ่งสังหารของขีปนาวุธนับร้อยลูกที่พุ่งเข้าหากัน ในสนามรบภาคพื้นดิน ทหารราบของไทยยังคงรุกคืบอย่างกล้าหาญ เสียงปืนเล็กยาวเทโวและ เอ็ม สี่ ดังประสานกับเสียงปืนกลหนัก การปะทะระยะประชิด ซี คิว บี เกิดขึ้นตามแนวป่าและหมู่บ้านร้าง ทหารไทยใช้ยุทธวิธี ยิงและเคลื่อนที่ Fire and Maneuver อย่างชำนาญ โดยมีการสนับสนุนจากเฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หกสิบสี่ Apache ที่บินต่ำลัดเลาะยอดไม้ คอยชอปืนใหญ่อากาศ สามสิบ มม และจรวด Hellfire เด็ดหัวรถถังและบังเกอร์ของข้าศึกที่ขัดขวางการรุกคืบ ภาพของทหารไทยที่วิ่งฝ่าดงกระสุน แบกเพื่อนที่บาดเจ็บและยิงตอบโต้ไปด้วย เป็นภาพที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าข้าศึกจะมีเทคโนโลยีล้ำหน้าแค่ไหน แต่ใจของนักรบไทยนั้นแกร่งกว่าเหล็กกล้า ข่าวการต่อสู้ที่ชายแดนแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ ปลุกกระแสรักชาติให้ลุกโชน ประชาชนต่างส่งแรงใจและเสบียงสนับสนุนกองทัพ ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การรบเพื่อแย่งชิงดินแดน แต่มันคือการรบเพื่อปกป้องอนาคตของลูกหลาน จากเงามืดที่คืบคลานมาจากทิศตะวันออก หน่วยรบพิเศษที่ติดอยู่ภายในวงล้อมที่โตเลสา ยังคงส่งสัญญาณพิกัดเป้าหมายออกมาอย่างต่อเนื่อง แม้กระสุนจะลอยหรอ และกำลังพลบาดเจ็บ แต่พวกเขายืนยันที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ ทำลายมันซะ อย่าห่วงพวกเรา เสียงวิทยุที่ขาดขาดหายหาย ตะโกนฝ่าเสียงระเบิดเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการ คำพูดนั้นบีบหัวใจผู้ฟังทุกคน แต่มันก็เป็นเชื้อไฟที่ทำให้การโจมตีตอบโต้รุนแรงยิ่งขึ้น เครื่องบิน บี สอง Spirit และ บี ยี่สิบเอ็ด Raider เริ่มเข้าสู่เขตน่านฟ้าเป้าหมาย ประตูห้องเก็บระเบิดเปิดออก เตรียมพร้อมที่จะทิ้งระเบิดเจาะเกราะบังเกอร์ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด หมอเพขนาดมหึมาลงสู่ฐานลับใต้น้ำ เพื่อปิดฉากความฝันอันชั่วร้ายของจักรวรรดินิยมยุคใหม่ ให้จมลงไปพร้อมกับโคลนตมก้นทะเลสาบ สถานการณ์ตอนนี้แขวนอยู่บนเส้นด้าย สงครามกำลังขยายวงกว้างจากการปะทะชายแดนสู่สงครามระดับภูมิภาค และอาจลุกลามไปสู่สงครามโลกได้ทุกเมื่อ มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายต่างงัดเอาอาวุธที่ดีที่สุดออกมาประชันกัน โดยมีแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเดิมพัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่โตเลสาบ จุดศูนย์กลางของพายุที่กำลังหมุนวนทำลายล้างทุกสิ่ง ความลับที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นกำลังจะถูกเปิดเผย หรือไม่ก็จะถูกทำลายไปพร้อมกับชีวิตนับหมื่น สงครามเพิ่งจะเริ่มต้น และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครยอมถอยจนกว่าอีกฝ่ายจะพินาศไปข้างหนึ่ง ท่ามกลางความมืดมิดของยามค่ำคืนที่ถูกฉีกกระชากด้วยแสงไฟจากการระเบิด เสียงหวีดฮวิวที่แหลมสูงจนแสบแก้วหูได้แหวก ผ่านชั้นบรรยากาศเหนือโตเลสาบลงมา มันคือเสียงแห่งมัจจุราชที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ บี สอง Spirit และ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ที่เพิ่งเดินทางมาถึงน่านฟ้าเป้าหมาย ได้ทำการปลดปล่อยเพชฌฆาตเงียบลงสู่เบื้องล่าง ระเบิดเจาะเกราะทำลายล้างสูง จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด Massive Ordnance Penetrator เอ็ม โอ พี น้ำหนักกว่า สามหมื่น ปอนด์พุ่งแหวกอากาศลงมาด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นตามแรงโน้มถ่วง ปีกร่อนนำวิถีด้วยระบบ จี พี เอส ปรับทิศทางเล็กน้อย เพื่อให้มั่นใจว่าจุดตกจะอยู่ตรงกึ่งกลางของโครงสร้างใต้น้ำที่หน่วยข่าวกรองระบุไว้ พริบตาที่หัวรบกระทบผิวน้ำ มันไม่ได้ระเบิดในทันที แต่พุ่งทะลวงผ่านชั้นน้ำและชั้นโคลนตมหนาทึบ เจาะลึกลงไปในชั้นคอนกรีตเสริมเหล็กหนาหลายเมตรของฐานลับ ราวกับสว่านยักษ์เจาะผ่านแผ่นไม้ วินาทีแห่งความเงียบงันเกิดขึ้นเพียงชั่วอึดใจ ก่อนที่แผ่นดินจะสะเทือนเลื่อนลั่นราวกับโลกกำลังจะแตกสลาย แรงระเบิดจากใต้ดินส่งคลื่นกระแทกมหาศาล ดันมวลน้ำในโตเลสาบให้พุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้ากลายเป็นเสาน้ำยักษ์สูงหลายร้อยเมตร ผสมปนเปไปกับเศษคอนกรีต เหล็กกล้าและซากปรักหักพังของฐานทัพลับที่ถูกบดขยี้จากภายใน คลื่นสึนามิน้ำจืดที่เกิดจากแรงระเบิด กวาดซัดเข้าหาฝั่งทำลายท่าเรือ และเรือตรวจการของข้าศึกจนพินาศย่อยยับ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่าแรงระเบิด คือสิ่งที่ตามมา กลุ่มควันสีเหลืองอมเขียวเริ่มลอยฟุ้งขึ้นมาจากรอยแตกของเปลือกโลกใต้น้ำ มันคือสัญญาณบ่งบอกว่าระบบกักกันทางชีวภาพของห้องทดลองได้ถูกทำลายลงแล้ว สารเคมีและเชื้อไวรัสที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ซึ่งจีนและกัมพูชาพยายามปกปิดกำลังรั่วไหลออกสู่สภาพแวดล้อม ภาพจากกล้องอินฟราเรดของโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper เผยให้เห็นทหารฝ่ายตรงข้ามที่รอดชีวิต จากการระเบิดเริ่มมีอาการดิ้นทุรนทุราย อาเจียนเป็นเลือด และล้มลงขาดใจตายในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือผลลัพธ์ของการเล่นกับไฟ นรกที่พวกเขาสร้างขึ้นกำลังกลืนกินพวกเขาเอง ท่ามกลางความโกลาหลนี้ หน่วยรบพิเศษของไทยที่ซุ่มดูสถานการณ์อยู่บนพื้นที่สูง รีบสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษและชุดป้องกัน เอ็น บี ซี นิวเคลียร์ Biological Chemical ทันที ข้อมูลการรั่วไหลนี้ถูกส่งกลับไปยังศูนย์บัญชาการ ยืนยันความชอบธรรมในการโจมตีของเราว่าเป็นการกระทำเพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ ในขณะที่ภาคพื้นดินกำลังเผชิญกับฝันร้าย สถานการณ์ทางทะเลในอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ก็ได้ยกระดับขึ้นสู่การปะทะเต็มรูปแบบ กองเรือของจีนที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินชันดองและลีออนิงไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยต่อการโจมตีฐานลับของพันธมิตร พวกเขาเปิดฉากตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือ วาย เจ สิบแปด และ วาย เจ สิบสอง จำนวนมหาศาลเข้าใส่กองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford และ ยู เอส เอส Nimitz ของสหรัฐที่ลอยลำคุมเชิงอยู่ ท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างวาบไปด้วยเส้นทางของขีปนาวุธนับร้อยลูกที่พุ่งเข้าหากัน ระบบอำนวยการรบเอจิสบนเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กของสหรัฐทำงานประสานกันเป็นเครือข่ายเดียว เรดาร์ เอส พี วาย หก ตรวจจับเป้าหมาย และคำนวณวิธีสกัดกั้นอย่างรวดเร็ว จรวดสกัดกั้น เอส เอ็ม เอ็น สอง เอส เอ็ม เอส สาม และ เอส เอ็ม เอส หก ถูกยิงสวนขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อสร้างกำแพงเหล็ก ปกป้องกองเรือแม่ เสียงระเบิดตูมตามดังกึกก้องเหนือผิวน้ำ เมื่อจรวดสกัดกั้นทำลายขีปนาวุธของข้าศึก เศษซากโลหะร่วงหล่นลงทะเลราวกับฝนดาวตก แต่ด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาล มีขีปนาวุธบางลูกเล็ด ลอดตาข่ายป้องกันเข้ามาได้ ระบบป้องกันระยะประชิด ซี ไอ ดับเบิลยู เอส Phalanx และ ซี แรมบนเรือรบ
They are moving to DEFCON three.
สหรัฐและเรือฟริเกต สมรรถนะสูงของไทยที่ร่วมขบวนอยู่ต้องทำงานอย่างหนัก
All units are now on high alert.
ปืนกลหนัก ยี่สิบ มิลลิเมตร กราดยิงด้วยความเร็ว สี่พันห้าร้อย นัดต่อนาที สร้างม่านกระสุนทำลายหัวรบข้าศึกในระยะเผาขน แรงระเบิดทำให้เรือสั่นสะเทือน น้ำทะเลสาบกระเซ็นขึ้นมาบนดาดฟ้า ใต้ผิวน้ำที่ปั่นป่วน สงครามของนักล่าที่มองไม่เห็นก็กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดไม่แพ้กัน เรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Type ศูนย์ เก้าสาม ชาง ของจีน พยายามใช้ความเงียบแทรกซึมเข้ามาเพื่อยิงตอร์ปิโดใส่เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐแต่พวกเขาประเมินศักยภาพของเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนียและซีวอฟของสหรัฐต่ำเกินไป โซนาลากท้ายของสหรัฐจับสัญญาณรบกวนคลื่นเสียงได้ก่อน เป้าหมายล็อก ท่อหนึ่งและสองยิง ผู้การเรือสหรัฐสั่งการด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เด็ดขาด ตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด เอ ดี ซี อาร์ พี สองลูกพุ่งออกจากท่อ แหวกว่ายผ่านน้ำด้วยความเร็วสูง เข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดใต้น้ำดังก้องกังวาน แรงอัดกระแทกเปลือกเรือดำน้ำจีนจนยุบตัวและฉีกขาด น้ำทะเลทะลักเข้าสู่ตัวเรืออย่างรวดเร็ว ส่งลูกเรือชาวจีนลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรไปพร้อมกับซากเรือ นี่คือการย้ำเตือนว่า ใครก็ตามที่กล้าท้าทายพญาอินทรีในน่านน้ำ สากลจะต้องพบกับจุดจบเช่นนี้ ตัดภาพกลับมาที่ชายแดนไทย กัมพูชา กองทัพบกไทยใช้จังหวะที่ข้าศึกกำลังเสียขวัญจากการระเบิดที่โตเลสา เปิดฉากการรบครั้งใหญ่ กองพันทหารมาที่ สอง รักษาพระองค์ นำขบวนโดยรถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง Abrams และ เอ็ม หกสิบ อาร์ สาม ที ที เอส ที่ได้รับการอัปเกรด ข้ามพรมแดนเข้าสู่ดินแดนข้าศึกอย่างเต็มตัว แสงไฟจากสปอตไลท์ และกล้องมองกลางคืน ส่องสว่างนำทาง ปืนใหญ่รถถัง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ระดมยิงทำลายแนวต้านทานและบังเกอร์ของทหารกัมพูชาที่แตกพ่าย รถสายพานลำเลียงพล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม และยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์ เคลื่อนที่ตามมาติดๆนำพาทหารราบเข้ายึดพื้นที่ทีละจุด เสียงปืนเล็กยาวและเครื่องยิงลูกระเบิดดังระงมไปทั่วแนวป่า การปะทะกับกองกำลังรถถังที่เหลืออยู่ของข้าศึก เป็นไปอย่างดุเดือด รถถัง Type เก้าสิบหก บี ของจีนที่ถูกส่งมาเสริมกำลังพยายามยิงสกัดกั้น แต่เทคโนโลยีระบบควบคุมการยิงของไทยที่เหนือกว่า ทำให้เราสามารถยิงได้แม่นยำและรวดเร็วกว่า กระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เจาะทะลุเกราะป้อมปืน Type เก้าสิบหก บี จนเกิดการระเบิดภายใน Jack in the Box Effect ป้อมปืนกระเด็นหลุดออกจากตัวรถ เปลวไฟลุกท่วมสูงเสียดฟ้าเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ของผู้รุกราน บนท้องฟ้าเหนือสมรภูมิ การครองอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มชัดเจนขึ้น เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า Lightning ซี ของสหรัฐและ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ของไทยที่ติดตั้ง Link สิบหก สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายกันได้แบบเรียลไทม์ ฝูงบิน เจ สิบสี่ ของจีนที่พยายามบินเข้ามาสนับสนุน ถูกสอยร่วงทีละลำด้วยจรวด เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ และ เอ็ม เก้า เอส โดยที่แทบจะไม่ได้มีโอกาสเห็นตัวเครื่องบินฝ่ายเรา เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เค เจ ห้าร้อย ของจีนที่พยายามบัญชาการรบ ถูกรบกวนสัญญาณด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare จากเครื่องบิน อี เอ สิบแปด จี Growler ของสหรัฐจนตาบอดและหูหนวก กลายเป็นเป้าหมายที่ไร้ทางสู้ ความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี และการฝึกฝนร่วมกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างไทยและสหรัฐกำลังแสดงผลลัพธ์ที่น่าประทับใจในสนามรบจริง ท่ามกลางความได้เปรียบนี้ จีนตัดสินใจเดินเกมเสี่ยงที่สุดด้วยการสั่งการหน่วยขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ พลาฟให้เตรียมยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี ดี เอ็ม รุ่น ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด และขีปนาวุธพิสัยปานกลาง ดี เอฟ ยี่สิบหก เพิ่มเติม โดยมีเป้าหมายไม่เพียงแค่ฐานทัพ แต่รวมถึงเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของไทย เพื่อหวังผลทางจิตวิทยาและบีบให้ไทยยอมจำนน สัญญาณดาวเทียมแจ้งเตือนความร้อน Spears ของสหรัฐ จับการเปิดฝาไซโลยิงและรถยิงเคลื่อนที่ได้ทันที แจ้งเตือนระดับสีแดง ตรวจพบการเตรียมยิงขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ เสียงไซเรนดังระงมทั่วทำเนียบขาว และกองบัญชาการกองทัพไทย รัฐบาลสหรัฐท้าส่งสายด่วนถึงปักกิ่งทันที เตือนว่าหากขีปนาวุธนิวเคลียร์ หรือขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ ถูกยิงออกมาแม้แต่ลูกเดียว สหรัฐจะถือว่าเป็นการประกาศสงครามนิวเคลียร์ และจะตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธ Trident อี ดี ห้า จากเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอ ที่ซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และขีปนาวุธ แอล จี เอ็ม สามสิบ จี Minuteman ที ไอ ไรจากแผ่นดินแม่ กลับไปยังเมืองใหญ่ของจีนทันที นี่คือการข่มขู่ด้วยความหายนะ Mutually Assured Destruction ที่ทำให้โลกทั้งใบกลั้นหายใจ ขณะที่เกมวัดใจระดับโลกกำลังดำเนินไป การรบในระดับยุทธวิธีที่ชายแดนไทยก็ยังไม่หยุดยั้ง ระบบปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง พี เอช เอ สิบหก ของข้าศึกที่เหลือรอด พยายามยิงปูพรมครั้งสุดท้ายเข้าใส่จังหวัดอุบลราชธานี ลูกจรวดตกใส่บ้านเรือนประชาชนและโรงพยาบาล สร้างความเสียหายและเพลิงไหม้รุนแรง เสียงร้องไห้ของผู้คนดังระงม แต่ภาพความโหดร้ายนี้กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่หมงกระพือความโกรธแค้นของทหารไทย กองทัพภาคที่สอง สั่งเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระยะใกล้แบบ Star Streak และ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ เข้าสู่พื้นที่เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศที่หลงเหลือ พร้อมทั้งส่งหน่วยรบพิเศษแทรกซึมเข้าหลังแนวข้าศึกเพื่อชี้เป้าให้กับปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด และ เอ็ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ระดมยิงถล่มฐานยิงจรวดเหล่านั้นให้ราบเป็นหน้ากลองเพื่อพี่น้องประชาชนของเรา ยิง เสียงตะโกนของผบ.
ร้อยปืนใหญ่ดังกองแข่งกับเสียงปืนใหญ่ที่คำรามอย่างเกรียวกราดที่กลางทะเล ภายใต้กลุ่มควันดำจากการรบทางเรือ เรือพิฆาตชั้น Type ศูนย์ห้าห้า เรนไฮลำหนึ่งของจีน ถูกจรวดต่อต้านเรือฮาปูนบล็อกซูที่ยิงจากเรือรบไทยและสหรัฐพุ่งเข้าชนกราบเรืออย่างจัง แม้ระบบป้องกันระยะประชิด Type หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ของมันจะยิงสกัดได้บางส่วน แต่จำนวนจรวดที่มากเกินไปทำให้เกราะเรือถูกเจาะทะลุ แรงระเบิดทำลายห้องยุทธการและระบบเรดาร์หลัก ไฟไหม้ลามไปทั่วดาดฟ้าเรือ ลูกเรือพยายามดับไฟอย่างสิ้นหวัง ภาพเรือรบที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดของเอเชียกำลังเอียงกระเทเร่และจมลงอย่างช้าๆ เป็นภาพที่สะเทือนขวัญกองทัพเรือจีนอย่างที่สุด ความสูญเสียนี้ทำให้กองเรือจีน เริ่มเสียขบวนและถอยร่นกลับไปทางทิศเหนือ ทิ้งให้กองกำลังภาคพื้นดินของกัมพูชาและทหารอาสาจีนต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง กลับมาที่บริเวณโตนเลสาบ สารเคมีพิษยังคงแพร่กระจาย แต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแรงได้ พัดพากลุ่มควันพิษเหล่านั้น ย้อนกลับเข้าไปหาแนวตั้งมั่นของกองทัพฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำร้ายผู้สร้างมันเอง กองทัพไทยฉวยโอกาสนี้ใช้โดรนติดลำโพงกระจายเสียง ประกาศให้ทหารข้าศึกยอมจำนนเพื่อรับการรักษาพยาบาลและยาแก้พิษ ภาพทหารกัมพูชาและทหารจีนจำนวนมาก ทิ้งอาวุธและเดินชูมือออกมาจากแนวป่าในสภาพอิดโรยและเจ็บป่วย เป็นสัญญาณแห่งชัยชนะที่ใกล้เข้ามา แต่ภารกิจยังไม่จบ เราต้องเข้าไปควบคุมพื้นที่และปิดกั้นการรั่วไหลของสารพิษ ก่อนที่มันจะสร้างหายนะทางนิเวศวิทยาไปมากกว่านี้ หน่วยทหารเคมีชีวรังสี ซี บี อาร์ เอ็น ของไทยและสหรัฐ พร้อมอุปกรณ์ครบมือ เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปในพื้นที่ ทันทีที่เสียงปืนสงบลง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูเหมือนไทย จะกำชัยชนะกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ยังคงมีความพยายามเฮือกสุดท้าย เครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก คา จำนวนหนึ่งบินเล็ดลอมาทาง น่านฟ้าลาว พยายามจะปล่อยขีปนาวุธรอน ซี เจ สิบ ใส่เขื่อนกักเก็บน้ำทางภาคเหนือของไทย เพื่อสร้างอุทกภัยทำลายล้างเส้นทางลำเลียง และตัดกำลังบำรุง แต่ระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของไทยที่ติดตั้งบนยอดดอยอินทนนท์ตรวจจับได้ทันท่วงที ฝูงบินกริเพน ซี ดี ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นจากฐานบินเชียงใหม่ เข้าสกัดกั้นทันที จรวดมีทีออที่มีความแม่นยำสูง ถูกยิงออกไปจากระยะไกลเกินขอบฟ้า พุ่งเข้าทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดเหล่านั้น ก่อนที่พวกมันจะทันได้ปล่อยอาวุธ ซากเครื่องบิน เอช หก คาร่วงหล่นลงกลางป่าเขา เป็นบทเรียนราคาแพงว่าน่านฟ้าไทย ไม่ใช่ที่ที่ใครจะเข้ามาบินเล่นได้ตามใจชอบ สถานการณ์ในขณะนี้ ชัยชนะทางทหารของฝ่ายไทยและพันธมิตรเริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ กองทัพรถถังของไทยสามารถรุกคืบเข้ายึดพื้นที่สำคัญ และตัดเส้นทางลำเลียงของข้าศึกได้เกือบทั้งหมด กองเรือของจีนถูกผลักดันออกไปจากอ่าวไทย และฐานทัพลับที่เป็นต้นตอของปัญหาก็ถูกทำลายลงแล้ว แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือปฏิกิริยาของผู้นำในปักกิ่งที่กำลังจนตรอก พวกเขาจะยอมรับความพ่ายแพ้แล้วเจรจา หรือจะกดปุ่มนิวเคลียร์เพื่อลากทุกคนลงนรกไปด้วยกัน โลกทั้งใบกำลังจับตามองด้วยความหวาดหวั่น ขณะที่ทหารไทยทุกนายในสนามรบยังคงกำปืนแน่น ไม่ประมาท และพร้อมที่จะสู้จนตัวตาย เพื่อปกป้องมาตุภูมิ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในนาทีถัดไปก็ตาม ในขณะที่สมรภูมิชายแดนและน่านน้ำกำลังดุเดือดถึงขีดสุด อีกด้านหนึ่งของสงครามที่เงียบเชียบแต่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันกำลังปะทุขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักหน่วงจนแทบมองไม่เห็นทาง ถนนเยาวราชที่เคยคลาคล่ำไปด้วยผู้คนบัดนี้ว่างเปล่าและมืดมิดจากการประกาศกฎอัยการศึกและมาตรการพรางไฟ แต่ความมืดนี้คือพันธมิตรที่ดีที่สุดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมไทย สหรัฐจีนที่กำลังโอบล้อมเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์นั่นคือ วัดมังกรสวรรค์ วัดจีนเก่าแก่ขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางย่านธุรกิจ ข้อมูลลับสุดยอดที่แกะรอยได้จากการจารกรรมสัญญาณดาวเทียมระบุชัดเจนว่า ภายใต้ฉากหน้าของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือศูนย์บัญชาการข่าวกรองส่วนหน้า Forward Intelligence Command ของกระทรวงความมั่นคงแห่งรัฐ เอ็ม เอส เอส ของจีน และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ สิบสี่ เค Triad ที่ทำหน้าที่เป็นมือเท้าในการก่อวินาศกรรมและชี้เป้าให้กับจรวดของข้าศึกที่ชายแดน อัลฟาหนึ่ง ถึงทุกหน่วยประจำจุดพร้อมปฏิบัติการเริ่ม สิ้นเสียงคำสั่งผ่านวิทยุสื่อสารระบบคลื่นสั้น เสียงระเบิดทำลายประตูทิศเหนือและทิศใต้ของวัดดังกึกก้องพร้อมกัน แผ่นไม้สักหนาหนัก ปลิวว่อนแตกกระจายออกเป็นเสียงเสียง ทีมจู่โจมของไทยในชุดสีดำสนิท สวมกล้องมองกลางคืนแบบสีท่อ จี พี เอ็น วี จี สิบแปด ที่ทำให้มองเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวมรกต พุ่งตัวเข้าไปภายในวิหารอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบดังเงาปีศาจ แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ไม่ใช่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล แต่เป็นชายฉกรรจ์ในชุดจีวร และชุดลำลองที่คว้าปืนไรเฟิลจู่โจมแบบ คิว บี ซี เก้าสิบห้า และปืนกลมือ คิว ซี คิว ศูนย์ห้า ออกมาจากที่ซ่อนหลังแท่นบูชาและเสามังกร เสียงปืนดังสนั่นก้องสะท้อนไปมาในโถงวิหารที่กว้างใหญ่ ประกายไฟแลบแปลบปลาบจากการปะทะกันอย่างดุเดือด กระสุนเจาะเกราะขนาด ห้าจุดแปด มอมอ ของจีนพุ่งแหวกอากาศเฉี่ยวศีรษะทหารไทยไปมา แต่ด้วยการฝึกฝนยุทธวิธีรบในพื้นที่จำกัด ซี คิว บี มาอย่างโชกโชน หน่วยรบพิเศษของไทยตอบโต้ด้วยความแม่นยำ ปืนไรเฟิล ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ Virtus และ เอชเค
Well done, General.
สี่ร้อยสิบหก
A truly outstanding achievement for the Joint Task Force.
ที่ติดตั้งตัวลด เสียง คัดปลอกกระสุนร่วงกราวลงพื้นหินอ่อน
Thank you, General. We appreciate the support every step of the way.
ศัตรูที่พยายามยิงต่อสู้ถูกเด็ดหัวร่วงลงไปกองกับพื้นที่ละคนสองคน
Good evening. We are coming to you with historic news.
เลือดสี แดงฉานไหลนองผสมกับน้ำฝนที่สาดเข้ามา
A comprehensive peace treaty has been signed, officially ending the war after so many years.
ทางประตูที่พังเสียหาย ระวัง ระเบิด เสียงตะโกนเตือนดังขึ้นเมื่อหนึ่งในสายลับจีน พยายามดึงสลักระเบิดมือแบบสังหารขว้างใส่ทีมบุก ทหารไทยนายหนึ่งตัดสินใจยิงสกัดเข้าที่แขนของมันอย่างแม่นยำจนระเบิดร่วงหล่นลงข้างตัวศัตรู แรงระเบิดตูมตามฉีกร่างของสายลับคนนั้นจนแหลกเหลว แรงอัดกระแทกทำเอาฝุ่นผงจากเพดานร่วงกราวลงมา ทีมจู่โจมไม่รอช้า รุกคืบผ่านควันและฝุ่นผงเข้าไปยังพื้นที่ชั้นใน เป้าหมายหลักอยู่ที่ห้องสมุดธรรมะที่ซ่อนทางลับลงสู่ชั้นใต้ดิน การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปตามระเบียงทางเดินแคบๆ การใช้มีดและการต่อสู้ประชิดตัวเกิดขึ้น เมื่อกระสุนหมดหรือปืนขัดลำกล้อง ทหารไทยใช้ศอกและเข่าแบบมวยไทย จัดการกับคู่ต่อสู้ที่พยายามเข้ามาประชิดตัว หักกระดูกและปลดอาวุธศัตรูอย่างรวดเร็วและรุนแรง ไม่มีคำว่าปราณีสำหรับผู้ที่แฝงตัว มาทำลายชาติในคราบนักบุญ เมื่อทีมระเบิดทำลายประตูเหล็กนิรภัยชั้นใต้ดินเข้าไปได้ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือห้องโถงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์และจอมอนิเตอร์นับสิบจอที่กำลังแสดงภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ของสมรภูมิชายแดนไทย กัมพูชา รวมถึงพิกัดที่ตั้งของหน่วยปืนใหญ่และเรดาร์ของไทย เจ้าหน้าที่เทคนิคชาวจีนและกัมพูชาหลายคนกำลังพยายามทำลายข้อมูลด้วยการทุบฮาร์ดดิสก์และราดน้ำมันเตรียมจุดไฟเผาหยุดหมอบลงเดี๋ยวนี้ ทหารไทยตะโกนสั่งพร้อมเล็งปืนเข้าใส่ ทีมเทคนิคของสหรัฐที่ติดตามมาด้วย รีบพุ่งเข้าไประงับเหตุ และเข้าควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ทันที พวกเขาทำการเสียบไดร์บราพิเศษเพื่อดูดข้อมูล และตัดการเชื่อมต่อลิงก์ข้อมูล Data Link ที่ส่งไปยังหน่วยจรวด พี เอช อาร์ สิบหก ของข้าศึกที่ชายแดน ผลของการกระทำนี้ส่งผลทันทีที่สนามรบชายแดนจรวดของข้าศึกที่เคยแม่นยำเริ่มยิงสเปซสปะผิดทิศผิดทาง เนื่องจากขาดข้อมูลพิกัดเป้าหมายที่อัปเดต กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ปืนใหญ่ของไทยกลับมาได้เปรียบในการดวลปืนใหญ่ Counter Battery Fire และที่สำคัญที่สุดในห้องนิรภัยด้านในสุด ทีมจู่โจมพบตัว White Dragon หรือหัวหน้าหน่วยข่าวกรองระดับสูงของจีนที่กำลังพยายามหนีออกทางอุโมงค์ลับที่เชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำ เขาต่อสู้ขัดขืนด้วยปืนพก คิว เอส เก้าสิบสอง แต่ถูกทหารไทยยิงเข้าที่ขาและเข้าชาร์จล็อกตัวไว้ได้ การจับกุมตัวการระดับสั่งการได้ในครั้งนี้มีความหมายมหาศาล เพราะเขาคือกุญแจที่จะไขความลับทั้งหมดของเครือข่ายสายลับ และการแทรกซึมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จับตัวหัวหน้าได้แล้ว ภารกิจสำเร็จ เตรียมถอนตัว หัวหน้าชุดรายงานผ่านวิทยุด้วยน้ำเสียงเหาะเหนื่อย แต่ภาคภูมิใจ ท่ามกลางซากปรักหักพังของวัดที่เคยสวยงาม บัดนี้กลายเป็นหลักฐานความพ่ายแพ้ของศัตรูที่บังอาจมาเหยียบจมูกคนไทยถึงในบ้าน กลับไปที่สมรภูมิหลักทางชายแดน และโตนเลสาบ สถานการณ์ของฝ่ายตรงข้ามกำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน หลังจากที่ฐานบัญชาการลับถูกทำลาย การสนับสนุนข้อมูลจากกรุงเทพถูกตัดขาด และกองเรือพี่เลี้ยงต้องถอยร่นหนีตาย กองทัพกัมพูชาและทหารอาสาจีนที่แนวหน้าตกอยู่ในสภาวะตาบอดและหูหนวก พวกเขาถูกตัดขาดจากการบังคับบัญชา และถูกโอบล้อมด้วยกองกำลังรถถัง เอ็ม หนึ่ง Abrams ของไทยที่รุกไล่อย่างไม่ลดละ รถถังข้าศึกที่เหลืออยู่พยายามถอยหนีแต่ติดหล่มโคลน และถูกเฮลิคอปเตอร์อาพาเช่ไล่ยิงทิ้งทีละคันเหมือนเป็ดยิงเป้า ภาพของธงขาวที่เริ่มถูกชูขึ้นตามบังเกอร์ และแนวป่ามีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ทหารข้าศึกจำนวนมาก ยอมวางอาวุธเพื่อแลกกับชีวิตรอดและความช่วยเหลือทางการแพทย์ จากพิษชีวภาพที่พวกเขากำลังเผชิญ ที่กรุงปักกิ่งและวอชิงตัน ดีซีสายโทรศัพท์สีแดง ฮอตไลน์ ร้อนฉ่า ผู้นำระดับสูงของสหรัฐยื่นคำขาดต่อจีน ยุติการรุกรานและถอนกำลังทั้งหมดทันที มิฉะนั้นสหรัฐจะถือว่าจีนเป็นผู้รับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงครามชีวภาพ และจะดำเนินการคว่ำบาตรขั้นสูงสุด รวมถึงยกระดับการตอบโต้ทางทหารในระดับโลก จีนที่กำลังเผชิญกับความล้มเหลวในสนามรบทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ประกอบกับหลักฐานการทดลองอาวุธชีวภาพที่เริ่มรั่วไหลออกสู่สื่อโลก ตระหนักดีว่าการดันทุรังต่อไปมีแต่จะนำมาซึ่งหายนะต่อพรรคคอมมิวนิสต์และความมั่นคงของระบอบ การข่มขู่ด้วยนิวเคลียร์กลายเป็นเพียงคำขู่ที่ว่างเปล่า เมื่อต้องเผชิญกับความพร้อมรบจริงของสหรัฐ ในที่สุด คำสั่งหยุดยิงฝ่ายเดียวถูกส่งออกมาจากปักกิ่ง กองทัพจีนเริ่มถอนตัวออกจากพื้นที่ขัดแย้ง ทิ้งให้รัฐบาลหุ้นเฉิดในพนมเปญต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง แสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้าทางทิศตะวันออก เผยให้เห็นภาพความเสียหายของสงครามที่น่าสลดใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นภาพแห่งชัยชนะที่งดงามที่สุดสำหรับคนไทย ควันไฟยังคงลอยอ้อยอิงเหนือซากรถถังไทเก้าสิบเก้า เอ ที่ถูกทำลาย ทุ่งนาและป่าไม้ถูกพลิกฟื้นด้วยแรงระเบิด แต่แผ่นดินนี้ยังคงเป็นของไทย ทางไตรรงค์ที่ขาดวิ่นแต่ยังคงโบกสะบัดอยู่เหนือฐาน ปฏิบัติการภูมะเขือและปราสาทเขาพระวิหาร เป็นสัญลักษณ์ยืนยันว่า อธิปไตยของชาติได้รับการปกป้องไว้ได้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของทหารกล้า เสียงเครื่องยนต์ของรถถังเริ่มดับลง แทนที่ด้วยเสียงนกที่เริ่มออกหากินและเสียงเฮลิคอปเตอร์พยาบาลที่บินว่อนเพื่อรับผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ผมยืนมองภาพเหตุการณ์ทั้งหมดจากเนินเขาสูง ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามาจนร่างกายแทบจะทรงตัวไม่อยู่ แต่จิตใจกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง สงครามครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า สันติภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรีๆ แต่มันแลกมาด้วยความพร้อมที่จะรบและความสามัคคีของคนในชาติ ความลับแห่งโตเลสาได้ถูกฝังกลบไปพร้อมกับความทะเยอทะยานของผู้รุกราน และเครือข่ายมังกรในกรุงเทพก็ถูกถอนรากถอนโคน แต่เราจะไม่ประมาท สายตาของผมยังคงจับจ้องไปที่เส้นขอบฟ้า เตรียมพร้อมเสมอสำหรับภัยคุกคามครั้งต่อไป เพราะตราบใดที่โลกยังหมุน การต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งที่เรารักก็จะไม่มีวันสิ้นสุด